สวัสดีครับพบกับผมเดียเกมกันอีกเช่นเคยนะไปลุยกับเกม BloodStrike กันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้ยแชทโลก
เช็ดโลกทำไมมีแต่ชื่อคน
FC เยอะ เอาง่ายๆ FC เยอะช่วงนี้ FC เยอะ
FC แบบ
เอาเพื่อนไม่ได้อ่านเหรอเมื่อกี้
FC แบบ
กิ๊กที่ไหนมี
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงอะไรเด็กไอโดมันแต่ไปดูแชทโลกเมื่อกี้ยังว่าเลยวะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันปรับมาอ๋อมันปรับ damage P90 ไม่เป็น20แล้วเหรอ
ปรับลงหรือขึ้นบัฟหรือดาว
เท่าเดิม เมื่อก่อนมัน
เอา
19ไม่ใช่
อ๋อขึ้นก็
เออ
ที่ว่ามันปรับล่าสุดที่ว่าที่ไฟล์ก็ damage เท่าเดิมอะ
ใช่ตอนแรกมันลดเหลือ19พี่เหลือเท่า
ลงไหน
อะไรอะ อ้าวเชี่ยลงไหนอะ
ไม่เพื่อน เราลงนู่นละถูกละ
มันเหลือเท่า M4 อะ ตอนนี้มันปรับไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยมีตัวสองตัวตรงพี่
เอาเลยปะเอาเลยดีกว่า
ลงบนอะ
เฮ้ยเชี่ยมีด เอาดิจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้ยผมก็จะตาย
เออตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไปนู่นละ โอ้มาชุบก่อนได้ปะ
ไม่ได้
โอมเองมาชุบให้คนมีตังเออให้ เออสวย
เดี๋ยวสมัย
ทำได้
อยากคอหักไม่ได้
ครับ
ไม่มีฮิวนะ15 วิ
นะเลือดผมไม่เต็ม
ชิว
นี่ชิวๆก็มา
ชิวๆมีพวกพี่ช่วย
กูเนี่ยดาวตั้งแต่ลงมาเลยไอ้ เฮ้ย
แพ้ปืนพกว่ะว้าไม่แพ้ปืนพก
อ้าว
อ้าวไอ้สัสมีมีดด้วยไงสองตัว พี่ไม่ได้ฆ่าตัวเดียว
พี่อยู่กันตั้งสองคน
พี่อยู่คนเดียว
ไปด้วยกัน
ไอโอมเพิ่งมาไอโอมเพิ่งมา เนี่ยมันเป็นไงล่ะ อ้าวล่าใครล่าไก่
แพ้ไม่หมด
แตกไปดิ
ไก่หัวสองตัวครับ ชิวๆครับ
อ๋อ ตายวะเนี่ยตาย
เฮ้ยโอ้โหเอาของกูไปหมด โอ้โหบักฮานี่ไหม
รักทั้งหมดไม่สนนะ เอาละ
มีใครใจดีชุบเพื่อนไหมแต่กูไม่น่าชุบ
ตังค์ไม่พอ
เหรอ ไปไหน
ไม่ต้องให้
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนก็ไป
ไป
ความต้องการอยากทำใส่อะนะ เข้าใจอ่ะ หาทุกวิถีทาง อยากได้นางเป็นเมีย แต่สุดท้ายก็เสีย
แหมเพลงนี้ก็มา
ให้เขาไป
เยียนั่นน่ะเหรอ
จริงเลย
จากเสีย
ผมได้ยินเสียงว่า
อยากได้อีเนี่ย
อะไรนะเมื่อกี้
เป็นเมีย
อีดีม
อะไรผมแย่
แต่โลด
เฮ้ยรถอ๋อ
ก็ไม่ได้ห้ามอยากไปก็ไป
ไป
รถอะไรล่ะ
รถนี่ไงก็รถนี่ไง
ไม่เอาสิพี่ไม่เล็กนะ
รักเมียคนนี้24 ชั่วโมงสาวชายบ่ายเย็นก็ยังรักแต่เนย
ไอเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยเหรอ
นี่เป็นไงแล้ว <laughs> อะไร
เนี่ยเหรอ
อะไรจ๊ะ
ใช่ปะเนี่ย
คนช่วย
ตอบ
ไม่มีหรอกจ้ะ รักเธอคนเดียวแหละ ไม่คิดจะเหลียวมองใคร รักเธอตลอดไป ไม่มีคนใดจะมาแทนที่เธอได้
อุ้ย
เป็นไงเล่า
อืมหวานเจี๊ยบ
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยรถไหนรถไหนอีกอะ
เออตกใจเสียงเท้าเมื่อกี้
นะพี่
โอ้โห
เฮ้ยพี90
อืม
กูซื้อ M700 มาแล้วดิ เฮ้ยพี พูดที่อะไรก็ไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยกูP90 มาแล้ว โอ้โหกู
มี MP5 มาพี่ซื้อ P90 แล้ว
ไม่ พี่มีก็ P90 แล้วมันได้
เออ
MP5 มา
มัน drop MP5
โอ้ยกู
มีตัวลงใหม่พี่ข้างหน้าพี่
โอ้อย่างกระดอกกระเดียเนาะ
มึงนี่เฮ็ดให้กูร้อนไปแล้ว ดาวหนึ่ง ตรง airdrop
เออ
ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผมนะ มาจากไหน
ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนโอ้ลงละลงไปข้างไปฝั่งนู้นละ กลางร่มอ่ะ
นั่นแหละทางเข้าก็ได้โยนระเบิดมาแล้ว เออโยนพิษมาโยนพิษมา
มันมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ขึ้นมาละขึ้นมาละ
ลงไป
แล้วหนึ่ง เฮ้ยมีอีก
เรียบร้อยฮะ
ไม่ได้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เห็นปะ
เรียบร้อยพี่ตายแล้ว
ข้างล่างนะ โอเคสวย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 
ใช่
ไม่เห็นตัว
มีสไนวะอยากเล่นสไนวะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ AR เนี่ย
ไม่ได้เอายาก็ได้
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย โหดจังวะ
ดีนะเพื่อน
เออ
เฮ้ย
ดุจริง
ไอ้พวกนั้นมันลงที่เดิมไหมใช่ใช่ลงที่เดิมพี่
ใช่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 ขึ้นปะเอาปะหรือวงมา
ดัก
เอาไป
ดักหน้ามันก็ได้ เอาแล้ว
วงกำลังมา
ไม่ดีฮะโลเลย
เอาหิวให้ละ
หน้าเลยพี่ โอ้ยมีตัวนึง
ดาวสวย
สวย ชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยววงบีบวงบีบ
เก็บไปเรียบร้อย
ไอ้
คุมไว้คุมไว้คุมเชิงไว้ ไม่มีฮิว เฮ้ยมาข้างหน้าพี่ เชี่ยสองตัวสองตัว โหมันเอาเลยอะ
ขาดตังอีกแล้ว โอ้ยลงปุ๊บจุบปั๊บ สีเขียว
ไม่มีเลยวะ เฮ้ย
อีวิบวับจังวะ
เชี่ยเอ้ยตีเดิมเลย
ได้นึง
เราไม่เล่นสไนวะ มาแล้ว ลงแอร์ดับ
ไม่ใช่พี่ผมนะ อุ้ยตกใจ เออข้างหลังก็มาโอ้โห โอเคได้อยู่ครับพี่
ชุบได้ปะ
ได้พี่ได้พี่
โอเค
มาแล้ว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  ใกล้ใกล้ ซ้ายเหมือนจะมามันไม่ใช่หลอนเสียงหลอนเสียง อะไร
นู่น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  ลงฝั่งนู้น ข้างล่างวะ
มีลงข้างบนใหม่ อุ้ยโอ้โหสั้นในล็อกหัวอีกอะ
หมดตีหนึ่ง บูชา
เฮ้ย
ตายได้ปะคนหนึ่ง
เดี๋ยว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  ชิบหายยาวหมด
ในวงดักในวงดักระวัง ดาวหนึ่งตัวป้อมดาว คาตานะโคตรเจ็บ เอาได้ปะเอมม่า เอมม่าดาวยัง
ยังเว้ย ยังไม่ได้ยิง
ขอมาเลยน้อง เฮ้ยหลังเข้า เออ
ข้างหลังเราก็มีลงใหม่อะพี่ลงที่เดิม ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ ยังหาไม่เจอเลย
ผมน่าจะหลอดแล้วล่ะ
ไม่มีไม่มี
โอเค หลอดล่มชูชีพ
สีเขียวของเพื่อน สามตีนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างระวังระวังไปดักวงก็ได้เราอะ ถ้าเล่นได้ดักวงดีกว่า หมดตีหนึ่ง มีปะ
น่าจะไม่ซ้ายขวาหน้าไม่มี
เฮ้ยลองลงใหม่ มีอีกมีอีกข้างบน หมด ต้องให้ดีมเมมว่ะ ดีมเอ้ย เมมพอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ